โอ้วันนี้อาหาร มีหลายเจ้าลูกหลานศรัทธาญาติโยม อาหารมากพอสมควรวันนี้ <laughs> เป็นวันพระด้วยนะ ผู้ที่ถวายร่วมถวายอาหารร่วมโรงครัว แล้วก็ส่งห้าง สินค้า คุณสิริวัล สุภาวดีอึ่งลังสีปัตตานี แม่เหรียญสุพรรณและครอบครัวจังหวัดชลบุรี ธรรมรัตน์สโรชาดีเจริญวิรุณ และครอบครัวจังหวัดสิงห์บุรี คุณพระไทยวีรวิทยาเศรษฐ์ คุณสุชัญญายา อัฏฐากร เคยถวายอาหาร คุณสุธีราวุฒิสาร ครูณัฐวุฒิครูรพัฒลดานามสง่าจังหวัดร้อยเอ็ด พันตำรวจโท วิสูตรรุ่งตะวันเต็งเสี่ยง ผู้ที่ถวายอาหารวันนี้นะลูกหลาน ส่งจตุปัจจัยถวาย อาหารทางส่งมาทางโรงครัวโรงครัวก็ทำอาหารถวายพระ พระสงฆ์วันนี้พระสงฆ์ทั้งหมด38รูปนะ แต่ลงมาฉัน30งดฉัน8บางทีหลวงพ่อประกาศไปแล้วศรัทธาญาติโยมลูกหลานกันนับดูเอ๊ะไม่ครบในว่าหลวงพ่อพูดยังไง หลวงพ่อก็บอกว่า <laughs> ท่านไม่ลงมาฉัน38 8รูป แต่วันนี้เป็นวันอุโบสถนะพาลูกพาหลานนะ เที่ยงอย่างที่กล่าวนั่นนะอย่าให้ขาดตกบกพร่องเตือนกันองค์ที่ไม่มา8องค์นั้น ไปบอกกล่าวกันอย่าให้ขาดตกบกพร่องอย่าให้ได้คอยกัน แต่หลวงพ่อไม่ย้ำไม่กล่าวไม่เตือนลูกหลานอาจจะชะล่าใจ เพราะนั้นหลวงพ่อจะได้บอกนะ เป็นวันอุโบสถวันนี้เมื่อวานเป็นวันโกน แล้วก็ วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ 21 มิถุนายนพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันขึ้น15ค่ำ เดือน 7 ปีมะโรง แล้วก็ เมื่อวานวันก่อน หลวงพ่อไปพักที่ถ้ำกงเพลนะลูกหลานนะ คืนวันที่ 19 ไปตอนเย็นๆไปพักที่ถ้ำกงเพลเพราะจะได้เดินทางสั้นเข้านะ เพราะว่าเราจะได้เดินทางไปจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้ ออกจากถ้ำกงเพลตี 5ก็ไปถึงนู้น 7 โมงพอดี ไป ฉันบ้านของ นายกอบจ.พ่อตาของ เสียโต นิมนต์ทุกปีนะบางปีหลวงพ่อก็ติดภาระทะเลาะก็ไม่ได้ไปแต่เมื่อวานก็มีพระทั้งหมด19รูปนะพระมาอยู่ มีหลวงพ่อคำสด วัดป่าบ้านเพิ่มหลวงพ่อบุญจันทร์ แล้วก็มีหลวงพ่อหลายองค์วานนี้นะ บิณฑบาตชั้นเช้าเสร็จแล้วก็ มีการทอดผ้าป่าสามัคคีด้วยนะเมื่อวาน ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้าง พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะ พี่น้องชาวขอนแก่น เมื่อวาน ทั้งปัจจัยเงินสดทั้งปัจจัยเงินโอน เขาก็รายงานกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อจะเอามาอ่านให้ลูกหลานฟังนะ เมื่อวาน ผ้าป่าสามัคคี สำหรับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมจังหวัดขอนแก่น ได้ 400,000 นะลูกหลาน 435,990 บาท ผ้าป่าเมื่อวานเนี่ย ผู้จัดการสุเทพท่านก็คงจะจัดการโอน เป็นจำนวนเงินสด ก็จะโอนเข้าบัญชี พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น แล้วก็ เสียโตก็บอกว่าผมจะเอาป้ายที่ติดอยู่นี่นะ เอาไปไว้ที่สำนักงาน เผื่อศรัทธาญาติโยมลูกหลานผู้ใดจะ อยากจะทำบุญ ได้ไหมหลวงพ่อไม่ขัดข้องว่าได้ เพราะว่าการสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดไม่ใช่ของหลวงพ่อนะเข้าใจไหม ศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เป็นสมบัติของพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่หลวงพ่อก็บอกเมื่อวาน ถ้าว่าผู้ใดไม่ท่านผู้ใดไม่เดือดร้อนนะลูกหลานผู้ใดไม่เดือดร้อนนะตามไม่จริงน่า จะร่วมนะ มากๆคนละนิดละหน่อยก็ไม่ว่ากัน แต่ควรจะมีส่วนร่วม หลวงพ่อบอกได้เลยว่า หุ้นตัวนี้น่าลงทุนนะลูกหลานนะ หุ้นตัวนี้น่าซื้อไว้นะ หุ้นตัวนี้น่าลงทุนนะ ไม่ขาดทุนแน่นอน ในสายตาของหลวงพ่อ พอซื้อไปแล้วร่วมสร้างแล้วก็จะเป็นสมบัติของ โลกต่อไปภายภาคหน้ายาวนานเท่านาน เห็นไหมเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตา เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็นั่นแหละเมื่อวานนะหลวงพ่อ พอเสร็จ จากขอนแก่นนะหลวงพ่อก็ตียาวมาเลยนะ มาก็มาดูที่ซุ้มประตูที่เขาวัดป่าบ้านตาด เข้าไปก็โอ้เขากำลังทำเหมือนกันนะก็เลยบอกแนะนำแนะแนวช่าง เดือนกันยาคงจะแล้วเสร็จมั่งซุ้มประตูนะ แล้วจากนั้นหลวงพ่อก็ได้ฝาก <laughs> ขนมนมเนย ที่หลวงพ่อไปบิณฑบาตได้มาจากจังหวัดขอนแก่นหลวงพ่อไปเนี่ยหลวงพ่อ คิดถึงลูกถึงหลานเนี่ยนะลูกหลานนะ เอาขนมนมเนยมาฝาก คนงานเขาอาลูกหลานนะ จากนั้นก็มาที่วัดป่าบ้านตาด มากันเนี่ย เจเบนโยมเบนเขาก็กำลังติดตั้ง ป้ายภาษาอังกฤษกับป้ายภาษาจีน ภาษาอังกฤษติดแล้วล่ะนะยังเหลือภาษาจีนกำลังจะติดเมื่อวานนะ หลวงพ่อก็ไปเห็นแล้วเอาแต่ว่าทั้งสองป้ายก็มีเจ้าภาพแล้วนะ โรง น้ำตาลเริ่มอุดมถวายทั้งสองป้าย กับป้ายในประมาณป้ายละ600,000นะลูกหลานนะป้าย เสร็จแล้วก็ เขาจะทำพิธีถวาย วันที่26 มิถุนา หลวงพ่อจะว่างว่าดีหลวงพ่อจะได้ไป บิณฑบาตฉันเช้าอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรวันที่26พอฉันเสร็จแล้วหลวงพ่อก็คงจะกลับออกมาก็ทำพิธีก็ได้ แล้วจากนั้นก็คงจะมาพักที่ถ้ำกองเพลวันที่26วันที่27ฉันเช้าที่ถ้ำกองเพลนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ27ฉันเช้าบิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพลแล้วก็เดินทางลงกรุงเทพนะ ไปงานของวัดป่าอะไรแถวปากช่องนะ อันนี้ก็ยังค่อยเล่ากล่าวที่หลัง เนี่ยนะเมื่อวานเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ ไปดูงานแล้วก็ได้เข้าไป เยี่ยม ของหลวงพ่อสุธรรมเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดนะไปกับหลวงพ่อสดไปฉันด้วยกันท่านก็มาคอย อยู่ที่บ้านตาดก็เลยเข้าไปด้วยกันไปเยี่ยม การเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ดีขึ้นแล้วล่ะยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ คล้ายๆกับว่า เมื่อคราวก่อนนะเป็นนิ่วในไต แล้วเขาก็เลยผ่าตัด ก็เลยมีปัญหาอยู่บ้าง เพราะมันนิ่วมันไหลลงมาหาสายไตกลวยไต ทำให้เจ็บปวดพอสมควรทันวานะ ครับไปเยี่ยมยามถามข่าวท่านเสร็จแล้วก็ได้กลับมาวัดเมื่อวานลูกหลานนะ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟัง การไปที่ไหนศาสนกิจของหลวงพ่อแต่ถึงยังไงก็ วันนี้เป็นวันพระนะลูกหลานนะขึ้น15ค่ำเดือน7จากนี้ไปก็ ประมาณ1เดือน1เดือนนะเข้าพรรษา เดือน7ดับ จืด7ดับแล้วก็เดือน8เพ็ญก็ใช่ละ เดือน8เพ็ญก็เป็นวัน อาสาฬหบูชาและก็วัน แรมค่ำหนึ่งเป็นวันอธิษฐานพรรษาของพระสงฆ์ ทั้งฝ่ายศรัทธาญาติโยมลูกหลานก่อนเนี่ยนาค เตรียมพร้อมทั้ง14นาคนะวันนี้ปีนี้นะ14นาคที่จะบวช ภายใน ปี67นี่แหละ ก็พระพี่เลี้ยงทั้งหลายก็ช่วยๆกันดูอัฐบริขาร เตรียมพร้อมนะ คงไม่มีปัญหานะเพราะเราเคยบวชมามากต่อมากแล้วนะ แล้วก็วัน คงจะ ก่อนที่จะเข้าพรรษาประมาณสัก อาทิตย์หรือ2อาทิตย์นั้นเดี๋ยวค่อยๆฟังนะลูกหลานนะ เดี๋ยวพระพี่เลี้ยงเขาจะ พร้อมหมดแล้วก็จะบอกหลวงพ่อแล้วก็ประกาศไปเลยก็ได้นะลงข่าวไปเลย เพื่อจะให้ญาตินาคทั้งหลายรู้ญาติของนาครู้นะ มาเตรียมการบวชลูกหลานของ ลูกของหลานของตนเองนะ แล้วก็ การเข้าพรรษาปีพุทธศักราช 2567 เนี่ย จากนี้ไปเดือนหนึ่งแล้วลูกหลานนะการวางแผน วางแปลนแต่เมื่อวานนะหลวงพ่อก็พูดอยู่การวางแผนชีวิตของตนเอง ก่อนที่จะเข้าพรรษาปี 67 เนี่ยเราได้คิดอะไรไว้บ้าง ขนาดเขาจะทำความชั่วก็ยังวางแผนไม่รู้กี่ชั้น กี่ชั้นกี่ตลบ แต่เราจะสร้างคุณงามความดีถึงวันแล้วจะมาทำเอาเลยมันก็ไม่น่าจะ ถูกต้องเราต้องวางแผนเพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ในพรรษานี้ ปี 67เนี่ยข้าพเจ้าอายุขนาดนี้แล้ว เพราะอายุมันไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกหลาน มันต่างกัน บางคนก็สั้นบางคนก็ยาว แต่หลวงพ่อเนี่ย80เลย เพราะนั้นลูกหลานก็โอ้ข้าพเจ้าเกิดมาอายุขนาดนี้ ยังไม่เคยมีเคยไม่เคยสร้างคุณงามความดีเป็นจิตจลักษณะเลย ปีนี้เอาเถอะนะข้าพเจ้าก็ผ่านโลกมาพอสมควรแล้ว ควรจะรักษา ศีลห้า ในไตรมาส3 เดือนนี่นะอย่างเคร่งครัด รักษาศีลห้า ตลอดไตรมาส3 เดือน แต่เอาเถอะนะข้าพเจ้ายังไม่เคยรักษาศีลห้า ขอรักษาศีลห้าทุกวันอาทิตย์ก็ได้ ทุกวันพระก็ได้8 ค่ำก็ได้หรือวันอาทิตย์ก็ได้ ในพรรษานี้ ไม่ให้ขาด อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ ข้าพเจ้าจะ ไหว้พระทุกวัน แต่ในพรรษาเนี่ยเอาเถอะครับตอนก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าจะนอนแบบนอนกระตุ้มตุ้มตามตามไปเลยเอาเถอะในพรรษาเนี่ยข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวัน อย่างน้อยก็ กราบ3 ครั้งพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานัง จากนั้นก็ไปก็ทำมากกว่านั้นก็อรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตสุปฏิปันโน กราบแล้วก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3 จบ ยังค่อยพักผ่อนนอน ข้าพเจ้าจะไม่ให้ขาดในพรรษานี้3 เดือนเนี่ยนะแต่ก่อนข้าพเจ้าก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันก่อนหลับนอน แล้วก็ตื่นนอนมาอีกเหมือนกันตื่นนอนตอนเช้าที่ข้าพเจ้าจะตื่นไปทำการทำงานข้าพเจ้าจะไหว้พระ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนนะโมตัสสะอย่างเก่านั่นแหละ แต่มากกว่านั้นก็แผ่เมตตาอหังสุขิโตโหมินิตุโขมิอเวโลโหมิ แผ่เมตตาซะก่อน สัพเพสัตตาสดาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา อันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นมงคลมหามงคลชีวิตของพวกเราเหมือนกันนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ อันนี้ก็คือหลักของพุทธศาสนา ถ้ามากกว่านั้นไปอีก ในพรรษานี้เอาเถอะข้าพเจ้า นั่งภาวนากัน พอจะคิดว่าจะนั่งภาวนาท่านหาว่าหาวาย <laughs> เพราะกิเลสมันมารังแกรังควาน เอาเถอะข้าพเจ้าจะนั่งนะในทุกคืนถ้าไม่มีอะไรข้าพเจ้าจะนั่ง ภาวนาให้ได้สัก10 นาทีฮะ อันนี้ยิ่งเป็นผลดีอย่างมากๆนั่งภาวนาสัก10 นาทีพุทโธพุทโธพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธ นี่แหละ ถ้าว่าเราทำได้อย่างนี้ เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ที่ว่ามากกว่านั้นอีกทีนี้เอาเถอะในพรรษานี้ ข้าพเจ้าก็เลาะๆแหละ ข้าพเจ้าจะไป อาทิตย์นี้ ข้าพเจ้าจะไปพาลูกพาครอบครัวไปเยี่ยมพ่อตาแม่ยาย ไม่ให้ขาดในพรรษาใน3 เดือน ในอาทิตย์ต่อไปพาลูก พาภรรยามา เยี่ยม พ่อปู่แม่ย่าพาลูกพาหลานมา ในพรรษานี่ไม่ให้ขาดนะ การล้วนแล้วแต่เป็นการปูทางปูแนวทางให้ลูกให้หลานได้ศึกษา ให้ลูกหลานทั้งหลายให้รู้จัก ปู่ย่าตายาย ของตนเอง ปู่ย่าตายายก็จะได้เห็นลูกเห็นหลานจะได้แนะแนวแนะนำบอกกล่าวให้ลูกหลานให้เป็นคนดีต่อไปภายภาคหน้าก็ล้วนแล้วแต่ เป็นคนดี ทั้งพ่อแม่เป็นผู้พานำ พาลูกพาหลานไปกราบคารวะผู้ สูงวัยพอไปถึงเอากราบคารวะยกมือไหว้ ปู่ย่าตายายจากนั้นก็นำเอาหงอาหาร ติดไม้ติดมือไปว่างนิดๆหน่อยๆหรือจะตุปัจจัยเงิน เอาไปให้พ่อแม่ของตนเองเป็นการบูชาพระคุณ ของบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะ แต่ถึงยังไงก็ตามถึงท่านจะมีอยู่แล้วก็ตามแต่เป็นเงินของลูกของหลานเอามาให้เป็นเงินที่ทรงคุณค่ามากนะ เป็นเงินที่ทรงคุณค่ามากไว้เลยเพราะ ลูกหลานมีน้ำใจท่านไม่ได้มองเงินนะท่านมองน้ำใจของลูกของหลานนะ ถ้าว่าไปแล้วพี่แต่ไปขอท่านขอนี่จนทำให้ท่านเดือดร้อนนะ อันนั้นไม่ดีนะ เวลาจะขอเราจะขอเป็นจังหวะในการขอ ไม่ใช่ไปไหนแต่ขอทุกแห่งทุกครั้งมันดูแล้วทำให้ท่านรำคาญ เฮ้ยทำไมอย่างนี้อย่าไปหามาให้เห็นหน้านะวะแต่ก็จะว่าอย่างนั้นไปอีกใช่ไหมล่ะ ในสิ่งเหล่านี้เราเป็นผู้ได้รับการศึกษาดีแล้วนะ เราต้องวางแผนให้ออกดูให้ออกนะ สรุปแล้วก็คือนะการวางตัวนะลูกหลานการปฏิบัติตนให้ถูกต้อง คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม ในพรรษา ที่จะถึงนี้นะ นี่แหละ จากนั้นของ ส่วนตัวของเราเอางด ดื่มเหล้าเข้าพรรษาก็มีอยู่แล้วล่ะนะดื่มการงดการดื่มเหล้างดการสูบบุหรี่อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ ในชุมชนในสังคมให้พวกลูกหลานทุกคนนั่นนะ ใส่อกใส่ใจสรุปแล้วคือให้เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดี ถ้าเราทุกคนเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีแล้วอยู่ณสถานที่ใดก็ ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ถ้าคิดตรงข้ามนะอยู่ที่ใดก็เดือดร้อนวุ่นวาย ทำให้ ชุมชนของเราเดือดร้อนไม่ใช่เดือดร้อนใครนะเดือดร้อนตนเองนั่นแหละ ตนเองก็อยู่ยากแล้วทีนี้เพราะเหตุทำที่จริงมันไม่ดี หลบหลบซ่อนซ่อนผุดผุดผุดโผโผ เพราะตัวเอง ทำสิ่งที่มันไม่ดีไว้ใครเห็นก็ตราหน้าใครเห็นก็ตัดจะจับเข้าคุกเข้าตาราง ผลในสุด เพราะตัวเองทำให้ตัวเองแท้ๆนะ สิ่งที่มันดีทำไมไม่ทำให้ตนเอง โลกนี้โลกหาได้อย่างที่คุณแม่พูดคุณแม่ชีแก้วพูดนะหลวงพ่อยังนำมาพูดมากล่าวให้กับพวกเรา โลกนี้โลกหาได้หาดีใส่ตนเองก็ได้หาชั่วใส่ตนเองก็ได้ หายศถาบรรดาศักดิ์ใส่ตนเองก็ได้หาคุกหาตารางใส่ตนเองก็ได้ เพราะนั้นเราเกิดมา ในพื้นแผ่นดินไทย เป็นอุดมสมบูรณ์การอาหารการบริโภค พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม พวกหมู่ทุกเราก็เป็นผู้มีศีลมีธรรม เราจึงทำให้ยังไปหาสิ่งที่มันเร็วๆชั่วๆใส่ตนเองมันก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะ หลวงพ่อว่านะ ควรจะหาคุณงามความดีใส่ตนเองหาศีลหาธรรมใส่ตนเอง หามันความหมั่นความขยันในทางที่ชอบใส่ตนเองมันจึงจะถูกนะ ไอ้จะไปหาความขี้เกียจขี้คลานใส่ตนเองนะไม่ดีนะ มีแต่ความหายนะนะความขี้เกียจขี้คลานใส่ตนเองมีแต่ความหมั่นขยันนะ หน้าที่การงานทุกอย่าง แสวงหาทรัพย์ในทางที่ชอบที่เหมาะที่สมที่ควรมีแต่ความเจริญนะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพรนะทีนี้นะ รับพร รับศีลรับพร ก่อนเข้าพรรษาและวันนี้เป็นวันพระด้วยผู้ที่มาวัดวันนี้ก็จะสมาทานศีลด้วยตนเองก็ได้นะลูกหลานนะ ก่อนที่จะกลับไปสมาธิยามิสมาธิยามิ สมาทานเองนะถึงหลวงพ่อจะพูดไป ก็เป็นการย้ำท้ายก็สมาธิยามิอย่างเก่านะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้านะ หรือศึกษาศีลแปดวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินี่คือเอา ให้สมาทาน ไม่ใช่หลวงพ่อให้ศีลนะหลวงพ่อเป็นผู้พานำสมาทานนะ เพราะนั้นพวกเราสมาทานเองก็ได้รู้ละวิธีการนะ หันหน้าไปทางพระประธานก็นึกในใจข้าพเจ้าขอสมาทานศีลวัน ศีลห้าวันนี้ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งณเวลาวันนี้ข้าพเจ้าจะมาทานศีลอุโบสถณวันนี้ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งณวันนี้ กันล้วนแล้วแต่เป็นศีลเท่านั้นจากนั้นก็รักษาแล้วแต่รักษาศีล ทั้งห้าข้อรักษายังไง อันนี้ก็หลวงพ่อพูดกล่าวไม่รู้ว่ากี่ครั้งตกกี่หน ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษา ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติ ระโสยถา
ติโย
วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขีทิ กายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอากะโตเอปัสสนานัง
อากังธัมมังวิจานตัง
อาเกบุตเทปัสสนานังดากีเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรากูปัสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงดานังระดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดาติติภวตุสาภมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาภมังกาลังราคันตุสาภเดวตา ตามบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาภมังกาลังราคันตุสาภเดวตา สามบาสังขานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา